เวอร์ถึงละพวกก็เลยจะเดินมานี่ถึงล่างก็เลยถึงแล้วล่ะครับ จึงโง่เหรอถึงแล้ว ฮีวี ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ จองเครื่องเล่นถึงแล้วล่ะค่ะบอกแล้วค่ะ แม่แม่ กล้าครับ แล้ว เฮ้ยเด็กมาแล้วจะกระโดดจะกล้าเหรอครับบอก เอ๊ะจิกลากล้ากล้าจิกลาครับจิกลา จิกลา จิกลาจิกลาครับอากา เมลกี้เมลกี้ ฮะไว้กันเลยจิกลา อ่าจิกลา ช่องชิงลาก็ครับ อืม ไง เรา อืม ไงนะจิกลาจิกลาแล้วครับ อ๋อจิกลาครับ อืมอะไรนะ